ไปครับ
ฮะ ใครอ่ะ ใครกินนักเวทอ่ะผมไม่ได้กินนักเวทนะจ๊ะ มันเสียง
<laughs> เขาบอกว่ามันเป็นแอปของมือโทรศัพท์ครับแต่ละรุ่นมันจะไม่มี มันมีแค่บางรุ่นครับ
โอ้ยแล้วเพื่อนในเล่นเกมมันก็จะเชิญกูมาตลอดเลยเฮ้ย
คุณก็ปิด คุณก็ปิดไอ้นี่ไปสิปิด การรบกวนใน Free Fire
อ่ะผมปิดละ
พี่ทันสมัยก่อนเพลงสมัยก่อนพี่ทันเพลงอะไรบ้าง
พิงเต่างอย จะเจน นี่เนี่ย
เออผมเกิดทันเพลงฝากดาวบนฟ้าครับ ทันครับเห็น
มันทุกคนใน
ทันครับเพราะว่าร้องหน้าเสาธงทุกวันครับ
แต่บางครั้งผมก็ไม่ทันนะ บางครั้งผมไม่ทันเพราะว่ารถตู้บางครั้งก็เสียกลางทาง
น่าสงสาร พี่ครับผมอยากได้ประเออเขาเรียกอะไรอ่ะรถจักรยานไฟฟ้าสักคันนะครับเอาไว้ขับไปโรงเรียนเอง
เฮ้ยผมก็มีนะผมมีนะ
ผมขอแล้วครับแต่บางทีตัวที่มันแบบ วิ่งได้ประมาณ40มัน บางทีมันก็เป็นหมื่นเลยครับถ้าจะไปซื้อมือสองมันก็ได้อยู่นะแต่ว่าแม่ผมไม่พาไปเพราะแม่ผมไม่ว่าง
ถ้าสมมติมีเสียงแสะมัดไซตามะรบกวนขออนุญาตนะฮะ รู้จักฮะเพราะว่าผมมีอยู่
ลูฟี่เกียร์ห้า
โอ้โหนี่ไง
โอ้โห อุ้ย ตอนที่แชงค์มอบหมวกแม่ มอบหมวกให้ลูฟี่อันนี้ลูฟี่เกียร์อันนี้โซโลตัวที่ผมชอบที่สุด อันนั้นลูฟี่เกียร์ห้า อันนี้ซันจิ โอ้โห เอิม พี่รู้จักดราก้อนบอลไหม ภาคล่าสุดโคตรมันเลยนะพี่
ฮะ
<laughs> อ่า อืม ไอไอเราก็เส้นตื้นด้วยทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย อืม เราฟังเสียง
ไม่มีใครเล่นด้วยเลย
เราตอนนี้ พี่ตอนนี้ ASMR เสียงหมัดฟรีไฟ
ฮะ
ASMR เสียงหมัดฟรีไฟ
ถ้างั้นผมใส่ดาบคาตาน่าเหมือนเดิมดีกว่า โอเคฮะ
นะ พี่ครับถ้ามีรถไฟฟ้าเขาบอกว่ามันเปลี่ยนมอเตอร์ใหม่ได้เขาบอกว่าถ้าเปลี่ยนมอเตอร์ใหม่ได้มันจะแรงขึ้นประมาณถ้าบิดจริงๆมันน่าจะ เขาบอกว่ามันน่าจะร้อยเท่าไหร่เนี่ยแหละครับ
แรงเท่า แรงเท่ารถคนป่วย
อันนั้นก็เกินไปครับอันนั้นมันรถกู้ภัยครับ
อ๋อ
ถ้ารถไฟฟ้ามันแบบ ถ้ารถไฟฟ้า มันชาร์จแบตแล้วมันวิ่งได้ แบบความเร็วความเร็วเป็นร้อยผมจะเอาไปทำกู้ภัยถ้าแบตมันไม่หมดกลางทางนะ
โอเคผมไปละเดี๋ยวผมขอไปอาบน้ำก่อน
ครับ
โอเคครับ
พี่ว่าแต่เด็กสมัยนี้บางคนเขาก็แบบ ยังไงยังไงแต่เด็กบางคนก็น่ารักนะพี่ อ๋อ พี่ ใช่ครับ พี่ พี่ครับแต่ว่าเขา พี่ได้ดูข่าวหรือยังที่ว่า คว้าซื้อยาบ้าก่อนจะถึงมือเยาวชนนะครับ อันนี้มันเขาเรียกว่าฮีโร่ของจริงครับ เพราะว่าไม่งั้นอ่ะเยาวชนเขาจะ ไม่งั้นยาบ้าก็จะถึงมือเยาวชนเขาก็เลยควานซื้อไว้ก่อนครับ อืม เออ ใครอะพี่ อ๋อทำไมอะพี่ โอ้ โอ้ โอ้โห โอ้ ครับ พี่จำข่าวเอ้ยพี่จำข่าวที่ เออพ่อเอาน้ำกรดราดใส่ลูกแล้วก็แม่ได้ไหมครับ ผม ติดตามพี่กันจอมพลังอยู่ ผม ครับ แต่ผมประมาณ เหมือนผมส่ง เขาไลฟ์ใน TikTok อะครับผม ส่งกำลังใจไปให้ แม่กับลูกเขาด้วยครับเพราะ ผม มีแม่คนเดียวครับแม่พ่อผมก็ไปหาแฟนใหม่ ก็ แม่ผมก็เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวครับ ครับมันก็ตั้งแต่ผมเกิดแล้วล่ะครับเพราะว่าตอนแรกเขาอยากได้ลูกผู้หญิงครับแต่ ผมมาเป็นผู้ชายก็เลย เลิกกับแม่ ตอนแรกก็กินดีอยู่ดีครับแต่ว่า มัน แบบ มันขัดข้องทางปุ๊บแบบทีนี้แม่ผมก็ทะเลาะกับพ่อด้วยไงสินสอดอะ ครับ เออแต่ผมจะบอกว่า พวกรถอะที่เขาดาวอะ เขายกให้แม่ผมตอนแรกอะ ผมคิดตอนแรกอะแม่คิดว่ามันเป็น ของเล็กๆน้อยๆที่เขาให้ไม่ใช่พอหลังๆมา มันเป็น หนี้เขาเพราะว่าเราจ่ายงวดรถเขาไม่หมดครับก็เลย แม่ แม่ผมก็เลยไม่ค่อยคุยกับ พ่อครับตอนนี้เขาเป็นเพื่อนกันแล้วครับแต่ว่าไม่ค่อยคุยกัน ครับ แต่ว่า ถ้าผม ถ้าผมเกิดก่อน ตอนนั้นอ่ะแม่ผมบอกว่า พ่อผมมาทำร้ายแม่ด้วย ถ้าผมเกิดก่อน ถ้าผมเกิด ก่อนน่ะถ้าผมเกิดก่อนที่พ่อแม่จะทะเลาะกันแล้วเขาทะเลาะกัน ผมจะหาจังหวะที่ ถ้าเขาทะเลาะกันแรงๆจริงๆผมจะโทรหาตำรวจ แล้วก็ให้เขาไปเคลียร์กันที่โรงพักเอา ครับ ถ้าผมเกิดตอนนั้นผมก็น่าจะอายุประมาณ14-15แล้วครับ ครับ ถ้ามันหนักจริงๆก็จะแบบ ออกแบบ ไม่คุยกับพวกเขาสักพักอะครับถ้ามันหนักจริงๆ ถ้าผมอยู่นะตอนนั้น แต่ว่า พี่ครับแต่ว่าแม่ผมอ่ะเขาเลี้ยงดีกว่าพ่อพ่อผม ไม่ค่อยพาไปไหนเลยแต่ว่าแม่ผมอ่ะ พาไปทั้ง พวก ไปห้างไปเดินห้างหรือว่า ซื้อของให้สั่งไฟติดห้องให้พี่เคยเห็นไหม
เดี๋ยวครับพี่ คือปกติดีนะครับพี่ <laughs> ยังไม่ได้กินครับพี่
เดี๋ยวกินดึกเดี๋ยวมันอ้วน เดี๋ยวมันเป็นกรดไหลย้อนด้วย ผมเคยเข้าโรงพยาบาลมาประมาณ ผมเคยเข้าโรงพยาบาลตอนเด็กก็เพราะ ไอ้นี่ กินข้าวแล้ว เขาเรียกไงอะ กรดไหลย้อนนะครับแล้วกว่าจะออกก็ประมาณ5-6 วัน ไม่แต่ว่ามันก็เป็นอยู่นิดนึงแหละครับแต่ว่าส่วนใหญ่ก็กินยาครับ ตอนนั้นก็ไปนอนมาอยู่5 วันถ้าดีขึ้นก็กลับบ้านครับ พอได้แล้วครับ พอ พอได้แล้วครับผมใส่หูฟังผมใส่หูฟังโอ้ยหูจะแตก ครับ ครับ
สวัสดีครับพี่หนุ่ม
โอ้โหคุณอะไรเนี่ยผมใส่หูฟังนะ
โอ้วันนี้ได้ยินชัดเจนเลยใช่ไหม
หูเกือบแตก
คุณชื่ออะไรครับเนี่ย
อะคุณชื่อเฟียสเหรอ
ครับ
ผมชื่อกุมบา
แล้วคุณเล่นเกมอะไรบ้างครับเนี่ย
ผมเล่น Free Fire RV Roblox
เล่นเปล่า Free Fire อ่ะเรามีนะ
เล่นครับแต่ว่าอย่าพึ่งเพราะว่าตอนเนี้ย เขาเรียกอะไรอ่ะ มันยังไม่อยากเล่นน่ะเดี๋ยว เราจะให้ทำไงอู้ขอบคุณครับ
ทำใจ
ทำใจ
ใช่
โอ้
ก็ต้องทำใจอย่างเดียว
เห็นแล้วครับแฟนพี่ใช่ไหมครับ
แม่นแล้วแม่นแล้วถ่ายถูก
พี่ครับ ตอนที่เนี่ยคนเนี้ยกรีดอ่ะเฟียอะ ผมอ่ะใส่ไอเราก็ใส่หูฟังซะด้วยหูเกือบแตก
เฟียส อืม
มัน แบบมันทรมานอ่ะพี่จะดึงออกก็ดึงออกไม่ทันอ่ะ มันไม่รู้อ่ะพี่แต่มันดึงออกไม่ทันอ่ะ <laughs> เอาแล้วล่ะ ได้ครับขอบคุณครับ
พี่ ว่าจะกินั
คร บ
กะปี้
อ่ะเอาส่งชื่อช่องมาในแชท TikTok ก็ได้ครับ